อันนี้คือโปรแกรมวิเคราะห์กำไรขาดทุน Facebook Ad นะครับสำหรับคนมือใหม่นะสำหรับมือใหม่สายยิงแอดหรือเริ่มยิงแต่ว่าคำนวณต้นทุนหรือสินค้าหรือว่างบในการยิงต่อวันตาม กำไรที่เราอยากได้ต่อเดือนเนี่ยเราอาจจะมองไม่เห็นภาพโปรแกรมตัวนี้ก็จะแบบวิเคราะห์คร่าวๆอ่ะมาดูวิธีใช้นี่คือหน้าตาโปรแกรมนะ ผมเขียนขึ้นมาก็คือให้สามารถ เซฟข้อมูลสินค้าไว้เทียบกับสินค้าตัวอื่นด้วยนะสมมติผมว่ายิงสินค้าหมวกนะผมกะว่าจะขายชิ้นละ359แล้วกัน ต้นทุนผมอาจจะได้150มีค่าส่งไหม นะค่าส่งตรงเนี้ยถ้าเราออกให้ลูกค้าเนี่ยก็คือให้ใส่นะก็คือเป็นต้นทุนของเราแต่ถ้าให้ลูกค้าออกเราก็ไม่ต้องใส่ นะมีค่าแพ็คไหมแอดมินไหมตอบเองก็ไม่ต้องใส่พอดีอันนี้จ้างแอดมินก็ตอบอันนี้ผมอยากได้กำไรต่อเดือนเท่าไหร่ใส่ไปเลย อันนี้100,000ใส่ไป100,000ถ้ามันไม่ได้เนี่ยระบบจะบอกเลยเนี่ยขาดทุนแล้วมันไม่เหมาะกับเอามายิงแอดเพราะว่าต้นทุนกับราคามันสูงผมทำระบบแจ้งเตือน pop-up ขึ้นมาเลยคราวนี้ผมเปลี่ยนเป็นผมจะขาย499นะ ขายเป็น หมวก ไหมพรมแล้วกัน เมื่อกี้หมวกไม่ได้อะลองเปลี่ยนสินค้าขายอ่ะพอกรอกเข้าไปเสร็จเนี่ย ระบบมันบอกด้วยว่า ROI ต่ำคือกำไรที่เราจะได้แต่มันก็จะบอกเนี่ยว่าถ้าเราจะเอากำไร100,000เนี่ย ต่อเดือนเนี่ยเราต้องขายต้อง800กว่าชิ้นน่ะหารเฉลี่ยต่อวันต้องปิดการขายอ่ะ30ชิ้น แอดที่จ่ายต่อเดือนเนี่ยด้วยหลักการ ขายสินค้าตัวเมื่อกี้โอ้โหใช้เป็นแสนเลยค่าแอดต่อวันใช้ต้องหลายพันนะ ยอดขายก็จะประมาณนี้เพื่อที่จะกำไร100,000เนี่ย แต่คราวนี้มาดูระบบยังไม่จบเพราะผมทำคำนวณด้วยว่าถ้าเราขายแบบชิ้นเดียวเนี่ย ถ้าคุณยังจะขายจริงๆอ่ะ มันจะแก้ปัญหายังไงมันเลยแนะนำให้เราจัดชุดเซ็ตซึ่งถ้าเราขายแบบชิ้นเดียวเนี่ยกำไรต่อชิ้นนะมันจะตก ได้กำไรชิ้นละ100นะ นี่ ต่อออเดอร์นะ ก็มันจะมีค่าแอดมินค่าอะไรที่เราใส่เกาะเข้าไปนะถ้าเราส่งฟรีให้ลูกค้าคุณก็ไปส่งสมมติผมจะส่งฟรีให้ลูกค้าผมจ่ายค่าส่งให้ลูกค้าด้วย30ผมจะไปดูข้อมูลใหม่ นี่กำไรลดลงอีกเหลือ84นะยิ่งต่ำเข้าไปอีกแต่ก็ยังไม่ได้ขาดทุนนะคราวนี้อันนี้คือเวลาลูกค้าทักมาเนี่ยเราขายแค่ ชิ้นเดียวถ้าเราจะขายชิ้นเดียวแต่คราวนี้ถ้าเราทำโปรโมชั่นในระหว่างที่แชทกับลูกค้าเนี่ยเราเสนอขาย2ชิ้นคือทำโปรอ่ะเขาเอาไม่เอาเรื่องของเขาคุณพูดไปก่อนนะนี่ พอถ้าคุณเอาตัวนี้ไปจัดเซตนะ ราคาเต็ม มันเป็น ราคาขายผมตั้งขายเท่าไหร่499แต่ไปจัดเซตระบบก็จะแนะนำขายประมาณนี้แต่คุณเปลี่ยนตัวเลขได้ นะ ก็2ชิ้น899ส่งฟรีถ้าคุณส่งฟรีก็คุณออกค่าส่งให้ลูกค้าด้วยสมมติอันนี้50 บาทอันนี้ผมใส่ให้มันแก้ได้เพราะว่ามันจะได้ยืดหยุ่น ก็จะเป็นร้านค้า ออกค่าส่งให้อีก50มันก็จะเอาไปคำนวณนะ ถ้าผมเปลี่ยนเป็นจัดโปรเป็น799อันนี้ เปลี่ยนเป็น30นี่ระบบก็จะคิดกำไรใหม่มาให้ กลายเป็นถ้าเราขายเป็นเซตเนี่ยกำไรเยอะกว่าเพราะถ้าขายชิ้นเดียวเห็นไหมกำไรต่อชิ้น84พอมาจัดเซตเนี่ยเหมือนเราจะน่าจะกำไรลดลงแต่ว่า เนี่ยมันจะมีต้นทุนค่าแอดมินก็คือเขาขาย ให้เรานะ2ชิ้น เราให้เขาชิ้นละเท่าไหร่ อ๋อเราให้เป็นออเดอร์ ก็เขาก็จะได้ ประมาณนี้มันคือประมาณการนะถ้าคุณเสีย VAT ถ้าใครไม่จ่าย VAT คุณก็ไปติ๊ก VAT ออกนะเนี่ย ผมทำบางคนก็ไม่ได้นั่น VAT นะ ค่า ad ต่อโพสต์ก็คือคิดเป็นมาตรฐานเพราะการที่เรายิงโพสต์เดิมเนี่ยคุณก็เสีย ad เท่าเดิมตามการ คำนวณของระบบเนี่ยแหละเพราะคุณไม่ได้เปิดโพสต์ใหม่มายิงมันก็คือ ad เท่าเดิมแค่คุณปิดการขาย บอกโปรโมชั่นมันก็จะได้กำไร ต้นทุนค่า ad มันก็จะเท่าเดิมก็เลยจะเป็นสูตรนี้ออกมานะแต่ถ้าคุณ เสนอโปร3ชิ้นนะราคาประมาณนี้คุณก็จะได้กำไรมากขึ้นถ้ามาเทียบ ถ้าคุณขายชิ้นเดียวคุณต้องปิดต่อวันอะต้องเกือบ40ออเดอร์ซึ่ง มันเยอะมากอะเอาความจริงคุณจะปิดได้ทุกปิดการขายแต่ถ้าคุณจัดโปรเนี่ย2ชิ้นเนี่ย ต่อให้เขาทักมาเยอะอะไม่ได้มีคนเอาออเดอร์เดียวคุณปิด2โปรเนี่ยคุณจะได้กำไรต่อชิ้นเนี่ย ต่อกล่องละกันต่อออเดอร์เยอะขึ้นแถมทำงานน้อยลงแต่ถ้าคุณเสนอโปร3เขาเอาไม่เอาไม่รู้แต่ถ้าเขาซื้อเนี่ย คุณทำออเดอร์ต่อเดือนเนี่ยปริมาณงานลดลงเยอะเลยนะแต่คุณได้กำไรเท่าเดิม100,000คราวนี้พฤติกรรมจริงคนซื้อเนี่ยเขาไม่ได้มา จะซื้อโปรซื้ออะไรแบบมันคละกันคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็จะทำให้คุณเห็นงานเนี่ย ว่ามันจะดีกว่าคุณขายชิ้นเดียวคราวนี้มาดูระบบนี้ผมออกแบบให้บันทึกได้ นะผมจะบันทึกสินค้านี้ไว้ก่อน ถ้าคุณทำหลายสินค้าเนี่ยมันจะเอาสินค้าทั้งหมดเนี่ยไปเทียบเห็นไหมผมเคยขายเสื้อดำอะไรเงี้ยมันก็จะมีวิเคราะห์คราวนี้เราอาจจะมองไม่เห็นภาพผมเลยทำฟีเจอร์เลื่อนไปด้านบนสุดเนี่ยกดเปรียบเทียบราคา มันจะบอกเลยว่าตัวไหนเนี่ยกำไร ประมาณเท่าไหร่แล้วก็ อันไหนน่าทำสุดอะไรอย่างเงี้ยนะนี่มันก็จะแนะนำว่าสินค้าทั้ง3ตัวเนี้ยเนี่ยกำไรต่อชิ้นขายราคานี้นะอันไหนดีสุดปรากฏว่ามันเลือกเสื้อดำนะเป็น product อีกชิ้นหนึ่งที่ผมทำไว้แล้วก็แนะนำด้วยว่า ตัวเสื้อดำเนี่ยมัน ทำแล้วคุ้มนะนี่ก็จะเป็นประมาณนี้อันนี้ก็คือเป็นระบบเดี๋ยวผมจะทำแจกฟรีนะ ก็เดี๋ยวรอโหลดกันเดี๋ยวต้องไปทำ template ให้ทักมาเพื่อไปโหลดก่อนนี้ก็คือโปรแกรม สำหรับ คนมือใหม่ยิงแอด Facebook นะครับผม
ถ้าใครชอบก็กดติดตาม คอมเมนต์ กดถูกใจ และติดตามช่อง Nophawin Sasipatworakarn กันนะครับผม